โอเคนะครับสวัสดีด้วยครับวันนี้ก็มาอยู่กันกับผมอีกแล้วนะครับกับ Minecraft Hunger Game นะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กันกับ Hunger Game กันอีกแล้วนะครับ part ที่สองอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับจะลองดูนะครับว่าจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่นะครับ อ่านี่เข้าไม่ได้นะครับ วี ไอ พี นี่เขาเติมหรือเปล่าอาจจะได้ยินเสียงพัดลมนะครับผมเปิดพัดลมจ่อพอดีว่าแอร์ยังไม่เย็นนะครับ เพิ่งเปิดแอร์งั้นเดี๋ยวผมหัน หน้าไปอีกทางหนึ่งแล้วกัน พัดลมจะได้เข้าน้อยๆนะครับหรือว่ามันเข้าเยอะกว่าเดิมก็ต้องขออภัยด้วยนะพอดีผมไม่รู้ เจ็ดเป็ดเจอคนไทยนะครับ อืม รอครับรออยู่ครับ เข้าช้าๆหน่อยก็ดีนะจะได้แบบเออโหลดอะไรประมาณนี้ นะครับ ผมปิดพัดลมแล้วนะแอร์เย็น จอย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 อ่า อ๋อแบบนี้ผมเคยเล่นในคอมนะครับเคยเล่นในโน้ตบุ๊กนะครับ คือผมรู้เลยตรงนี้นี่รถคันนี้มีกล่อง ผมจะไปนะครับผมจำได้นะครับ มันเข้าไปเอากล่องตัวนั้นเนี่ยนะครับมัน ก็เดี๋ยวเป็นคนไทยหรือเปล่าเอ่ย อืม อ่าโอเคโหเครื่องบินนี่แบบ ใบพัดนี่โคตรใหญ่เลยนะครับ พัดนี่อย่างใหญ่นะครับ โอเคเหลืออีกสองนาทีครึ่งนะครับแล้วก็เริ่มร้อนอีกแล้วด้วยนะครับ ก็โอเคนะก็เกมนะครับพูดซ้ำหลายรอบเหลือเกิน นะครับมันไม่มีอะไรจะพูดเนาะนะครับ วี ไอ พี เนี่ยนะเออบอกคนที่ เออจะอยากรู้เรื่องของ วี ไอ พี นะครับว่า วี ไอ พี เนี่ยเขาทำไมถึงมาแล้วมันจะมีขวานขวานเพชรซึ่งมันโกงมาก ฮะแต่ว่าได้ วี ไอ พี ครั้งนึงนี่อยู่นานเลยมั้ง นานโคตรน่าจะมานานนานโคตรเลย นะครับ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มสิบนาทีอ่าเดี๋ยวผมประมาณประมาณสองทุ่มเนี่ยผมจะเริ่มลงแล้วนะครับ ทุ่มค่ะอัดเสร็จก็ลงเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันแบบเดี๋ยวมัน คือมันอัพนานมากนะครับที่เกิดไม่ได้แตกคงตายนะครับ โอเคไหนจะต้องตัดต่อเอา intro ที จี เอ็น เข้าไปใส่อีกผมเป็น partner กับ ที จี เอ็น แล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูใน intro นะครับที่ที่จะบอกทุกคนนะครับทุกคนต้องไม่เชื่อผม ผมจะรูปที่ ที จี เอ็น ส่งมานะ Welcome to ที จี เอ็น เนี่ยเดี๋ยวจะแปะไว้เลยนะครับหน้า intro แล้ว intro ก็ขึ้นนะครับทุกคลิปนะครับตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปแต่ถ้าขี้เกียจหน่อยก็อืมก็ไม่ใส่อะไม่ใส่ intro ด้วยอ่าอะไรทางนั้นไม่ใส่หมดเลยอะ เอาง่ายๆนะครับ ภาษาอะไรกันเอ่ยผมอ่านไม่รู้รู้เรื่อง ใครที่จะรูทนะครับเครื่อง Galaxy เอ สี่ ต้องรูทในคอมเท่านั้นนะครับผมบอกไปเลย ไม่พูดถึงเรื่องรูทแล้วนะครับมาพูดถึงเรื่องนี้บ้างดีกว่า ครับเวลากดอะอย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะเสียงดังนะครับ ซึ่งเสียงผมเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะครับซึ่งมันจะได้เสียงที่กดอย่างเดียวเลย ก็ต้องขออภัยมาที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็เสียงรูดๆอะไรประมาณนี้ นะครับ อ่า แล้ว ทีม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 ไป เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันนะครับ ฝนจังหวัดผมนี่แบบว่า สองสามหนึ่ง ไปแล้วนะครับไม่อยู่แล้วอยู่รออะไรอยู่ก็ตายครับ นะฮะ แสดงว่าผมจำผิดแล้วอืม ตรงนี้ใช่อยู่รถคันนี้ลืมไป ตรงนี้มีของ มีดาบทอง เอาดาบทองเอาดาบทอง ใส่ของให้หมดใส่ของให้หมด เอาแล้วนะครับใครจะไปกับผมไหม ระหว่างนี้นะครับถ้าเกิดผมเจอ ใครที่กดรัวๆเลยนะครับ จังหวะนี้ถ้าใคร ตีกันได้แล้วเหรอ ใจเย็นใจเย็น ใครฆ่าผมได้ก็เอาดาบทองไปแล้วกันนะ แม่งบังเลย นั่น ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ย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 ด้านล่างด้านล่างด้านล่างไปแล้วจะอยู่ทำไมล่ะ เดี๋ยวโดนตุ๋ยตูดนะครับ โดนตุ๋ยตูด ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ของที่มีอยู่เร็วเร็วใส่ให้หมด เออนั่นแหละ นะครับ ช่วงนี้เนี่ยมันจะมีกล่องอยู่นะ น่าเจอ น่าจะเจอกล่อง หรือมันไม่มีเลย กล่องกล่องจ๋า ได้ยินไหมว่า เออโอ้ เก็บไปหมดเลยครับผมไม่เหลือให้ใครได้เอาอยู่แล้วครับ ฟึบอ่าโอเค แค่นี้ก็อยู่รอดละ นะครับ เพียงแค่ขออย่าโดนตีแค่นั้นแหละ นะครับ อืมวิ่งไปเลยแล้วกัน อืมฝรั่งมันชอบเล่นทีมเนี่ยนะไม่ชอบเลย นะครับแม่งเอาเปรียบมันมากเลย นะครับตรงนี้มีกล่องไหมเอ่ยลืมหมดแล้ว Deathmatch six หกนาทีเหรอ มีเวลาอีกให้ตั้งเยอะนะครับ อีกตั้งหกนาที แล้วมันไปอีกฝั่งหนึ่งหมดเลยใช่ไหม โอ้ย เยอะจังเกอร์ อย่างเยอะครับ part นี้ที่แบบว่า สุดยอดนะครับ part นี้อย่างเยอะครับ ไม่มีใครมาตรงนี้ครับ ผมไม่เสร็จผมหมดเลยนะครับ ไฟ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  ไฟสิไฟสิครับ รออะไร อุ้ย โอ้มาสิ มาสิ เอออย่าบอกว่าผมแพ้มันอะ ไม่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  ไม่มีชุดเกราะไม่มีชุดเกราะ มาดิมาดิมาดิ มาดิ อย่าแพ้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  กู โอ้ โอ้ ผมเล่นไม่เก่งอะบอกแล้วครับผมเล่นไม่เก่งมากเลยแพ้มันได้ไงอะดูดิมีชุดเกราะมันไม่มีมีแค่ดาบทองอะสุดยอดแหละ แพ้มันได้ไงวะ ไม่ได้ละ เป็นไรเนี่ย เมมเมม เมมจะเต็มอะครับ สิโอเค ยังอัดได้ นะครับเดี๋ยวผมไปเคลียร์แรมต่อดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวอัดคลิปนี้จบแล้วเดี๋ยวไปเคลียร์แรมก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเล่นอีกรอบหนึ่งเดี๋ยว อะไรวะแม่งแบบว่า เฮ้ยอย่าบังดิ อย่าบัง โอเค แป๊บนึงนะครับอย่าเต็มนะครับ ผมขออัดอันนี้ให้จบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเคลียร์แรมแล้วเดี๋ยวโอเคแล้วเดี๋ยวไอ้นี่กันต่อ โอเค ด่านนี้ผม ไม่เคยด้วย แบบเฮ้ยรู้แล้ว มันด่านนี้ใช่ป่าวะที่มันจะมีปากมังกรให้เข้าใช่ป่ะ เหมือนเคยเล่นในคอมอยู่ นะ เนี่ย สตาร์ทอีกหนึ่งนาทีครึ่ง เดี๋ยวผมมาดูตรงนี้กันก่อนดีกว่า กลัวกลัวกลัว นะครับอัดไปแปดนาทีแล้ว อืม ใช้โปรแกรมเล็กอัดนะครับต้องรู้ก่อนสำหรับ สี่จุดสี่จุดสอง KitKat กับ ห้าจุดศูนย์ Lollipop ไม่ได้แค่สองอย่างนี้นะครับ โอ้ยเดี๋ยวผมจะไปทางนู้นแล้วกันนะครับ ทางเนี้ยเนี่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 ย นั่นแหละครับ ไปทางนู้นต้องต้องดูแลนิดหนึ่งนะไอ้ตรงนี้ อาจจะพาผมไปซวยได้ก็ได้นะ แต่ว่าเล็กเนี่ยใช้พื้นที่น้อยนะครับในการอัด ไม่เหมือนไอ้พวก เอส ซี อาร์ Pro หรือไม่ก็โชว์น่ะมันจะใช้เยอะ มากเลยนะครับ อืม นั่นนี่เหลือกี่นาทีเอ่ย สามสิบวินาที โอเค เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์แรมแล้วนะ รู้เราสามารถเคลียร์แรมอะไรได้ นะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวขอเล่นด่านนี้ให้เล่นให้จบกัน ให้จบก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเช็คก่อนเช็คก่อน เช็คก่อนเล่นนะครับ โอเค สาม go shoot ไปแล้ว นะตอนนี้นะอยู่ที่ corner ของผมโอ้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  เดี๋ยวกูจะ อยู่ทำกล่องนี้ อ่ะ เอาไม่ได้เลยสักกล่องเหรอ ไม่ไม่ได้ ไม่ได้สักกล่องบ้าไปแล้วบักปะเนี่ย แบบไม่โหลดครับ โหลดหรือเปล่าไม่โหลดโหลดสิ มันไม่โหลดอ่ะ เอาไงดีเอาไงดีมันไม่โหลด ผมเดินลัดไปแล้วกันนะครับ อาจจะมีกล่องอยู่ตรงนี้ก็เป็นได้ ครับ โอเค น่าจะคนด้วยจะ ไม่ไม่ได้ละ โอ้ผมลัดมาตรงนี้นี่หว่า ชิบหายแล้วไง เออฆ่าตายก็เป็นได้นะครับ อืม เดี๋ยวผมขึ้นไปตรงเรือกัน ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยมันเล่นเป็นทีมแน่เลยอะ ไอ้เหี้ย อย่ามาดิมามึงไฟกูไปหน่อยกูหันหลังให้มึงตามแม่อ่า อืมติ๊บอืมอืมอืมกูตายแน่เลยอ่ะ เออเออเออเตมาครับตาย โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายกับ Hunger Game นะครับ โอเคนะครับบ๊ายบาย เจ้าดิจ๋าฝนตก